New Auto Sales Diamond Master ทิติพันธ์ขันอาสาค่ะ โอ้โห เป็นเข็มที่อาจารย์มีความตั้งใจอยากจะติดเข็มต้อนรับปีใหม่ วันนี้ความฝันของอาจารย์แม่พันธ์ก็เป็นจริงค่ะ เข็มนี้นะคะ อาจารย์อยากให้ทุกท่านตบมือให้กับสปอนเซอร์และ partner ของทีมอาจารย์พันธ์นิดนึงค่ะ ขอบคุณที่สุด ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่านคะ อาจารย์เป็นครูสอนทางด้านความงามตลอดเกือบ สี่สิบ ปีค่ะ ไม่เคยคิดหรอกค่ะว่าจะทำเครือข่ายหรืออะไรอยู่สายอาชีพหลักเราเลยค่ะ ไม่คิดว่าเครือข่ายจะสวยงามขนาดนี้นะคะ อาจารย์มาเจออะโทมี่เพราะเจอวิกฤตสองวิกฤตค่ะ วิกฤตแรกแน่นอนค่ะ ช่วงโควิด วิกฤตการเงินค่ะ วิกฤตธุรกิจที่ทุกอย่างถูกสั่งปิด อาจารย์มีธุรกิจเสริมความงามหลายสาขาค่ะ ต่อเดือนมียอดเข้ามากมายค่ะ แต่ตอนโควิดเหลือศูนย์ค่ะ แล้วอาจารย์ก็เจอวิกฤตสุขภาพค่ะ อาจารย์เป็นโรคร้ายค่ะ เป็นโรคเบาหวานถึงขั้น ห้าร้อย ไขมันความดันและภูมิแพ้ค่ะ ช่างเสริมสวยส่วนใหญ่เป็นภูมิแพ้กันมากค่ะ แล้วอาจารย์เองก็ป่วยหนักเป็นโรคสมองค่ะ พิการมาแล้วนะคะ เป็น cluster headache หนักเข้าไปอีกค่ะ ถ่ายเป็นเลือด เป็นมะเร็งลำไส้ หนักเข้าไปอีกค่ะ เป็นมะเร็งมดลูกค่ะ คุณคะ ทั้งสองวิกฤตเนี้ย อาจารย์หายเพราะอะโทมี่ของเราค่ะ ตบมือดังๆเลยค่ะ อาจารย์มีบุญมากเลยค่ะ ที่ไม่ตาย เพราะอาจารย์พิสูจน์ค่ะ พิสูจน์ผลิตภัณฑ์อะโทมี่ทั้งหมด จนวันนี้อาจารย์พันธ์ยืนหยัดให้ทุกคนรู้ว่า ใจเท่านั้นค่ะ อย่ายอมแพ้ วันนี้ผลิตภัณฑ์ดีเหลือเกิน อย่ายอมแพ้ค่ะ กินมันทุกตัวเลยค่ะ อย่าไปยอมแพ้มันหายได้แน่นอน พอวิกฤตการเงินค่ะ สิ่งหนึ่งที่ต้องทำคือการหาเงินเพิ่มถูกไหมคะ เพราะวิกฤตโควิดทำให้เราตื่นรู้ว่าวงการเสริมสวย ยามที่เกิดวิกฤต เราไม่สามารถยืนทำผมได้หรอกค่ะ อาจารย์ก็หาค่ะ จนสุดท้ายค่ะ คุณรู้ไหมคะ อาจารย์ขอบคุณมาก เพราะว่าก่อนที่อาจารย์เจออะโทมี่ อาจารย์ไม่ได้ทำเป็นนักธุรกิจนะคะ อาจารย์มัวแต่ขายของค่ะ ไม่ได้เข้าใจเรื่องการใช้ระบบ ไม่เข้าใจเรื่องการขยายค่ะ อย่าเสียเวลาเหมือนอาจารย์นะคะ พออาจารย์รู้ว่ามันสุดยอดมาก อาจารย์ก็ตัดสินใจเลยค่ะทำตำแหน่ง Sales Master แล้วอาจารย์ก็ตัดสินใจพาทีมค่ะ ขึ้นตำแหน่งมากมายค่ะ สิบแปด รหัสด้วยกันนะคะ ในตอนนั้นค่ะ อาจารย์อยากจะบอกทุกท่านค่ะ อาจารย์เดินทางไปประเทศเกาหลีเพื่อพิสูจน์แล้วนะคะ ว่าบริษัทอะโทมี่เรามันสุดยอดขนาดไหน อาจารย์ก็เลยเชื่อมั่น เลยพาทีมสำเร็จค่ะ ลุยทุกช่องทางค่ะ แล้วครั้งนี้ก็เหมือนกัน อยากจะบอกทุกท่านค่ะ อาจารย์พันเองไม่เข้าใจคำว่า auto sale ค่ะ แต่ก็ทำไปเรื่อยค่ะ จน auto sale ได้ สิบสอง ครั้ง แต่พอมานับค่ะ มันไม่ได้อยู่ใน loop ของปีไงคะ แล้วพออาจารย์รู้ อาจารย์ก็บอกทีมว่าไม่ได้ ฉันต้องรับเข็มต้นปีให้ได้ หลังจากนั้นอาจารย์พาทีมทุกคนค่ะ เข้าทุกระบบค่ะ ตัดสินใจค่ะ ไปงาน โอ ดี เอส ลงพื้นที่ภาคอีสาน อาจารย์เป็นคนยโสค่ะ ไผเป็นคนอีสานบ้างค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะ คนอีสานค่ะ อย่ายอมแพ้ค่ะ ลุกขึ้นมาเวลาที่คุณท้อ ไม่มีเงิน คุณอย่ามัวแต่คำว่าไม่มีเงินค่ะ วันนี้อะโทมี่จะทำให้คุณมีเงินค่ะ อาจารย์พิสูจน์แล้ว auto sale เท่านั้นค่ะ ที่จะทำให้คุณมี passive income มีเงินทุก สิบห้า วันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีเงินอย่าคิดเยอะ ลงมือทำค่ะ เหมือนอาจารย์ค่ะ อาจารย์พาทีมลงพื้นที่ทุกส่วนเลย พาเข้าระบบทุกอย่างที่จะทำ อย่าคิดว่าอาจารย์ไม่เจอปัญหานะคะ ทุกคนคะ น้ำหูน้ำตาร้องไห้เป็นมาหมดค่ะ อย่ายอมแพ้ค่ะ ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจ อาจารย์เชื่อมั่นค่ะ เหมือนอาจารย์ค่ะ อาจารย์ตัดสินใจแล้ว แล้วปีนี้ค่ะ อาจารย์ก็ตั้งใจ ตั้งใจมากที่จะพาทีมอาจารย์ทำ auto sale ให้ได้ แล้วก็อาจารย์ตั้งใจที่จะสร้าง auto sale ไม่พอนะคะ ตัดสินใจที่จะสร้าง diamond ค่ะ แล้วตัวเองค่ะ ปีนี้จะต้องขึ้น Sharon Rose ให้ได้ วันนี้อยากให้ทุกท่านอย่ายอมแพ้ค่ะ วันนี้คุณมีความโชคดีค่ะ โชคดีเหลือเกินวิกฤตการเงินวิกฤตเศรษฐกิจมีมากค่ะ แต่วันนี้อะโทมี่จะทำให้เรามีชีวิตใหม่ค่ะ อาจารย์เป็นเสียงหนึ่งที่อยากให้กำลังใจทุกคนนะคะ วันนี้อาจารย์เองรอดพ้นทั้งวิกฤตเศรษฐกิจและวิกฤตสุขภาพ วันนี้อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคน ขอให้ตัดสินใจเหมือนคำขวัญของเราค่ะ ตัดสินใจให้ไว แล้วเต็มพลังสุดกำลังสำเร็จไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ